ค่ะ สวัสดีค่ะ สวนธัญชนกบอนสีค่ะ วันนี้เรามีบอนมาแบ่งปันต้นละห้าสิบบาทกับเจ็ดสิบบาทนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาถ้ากดกระดิ่งแล้วเวลาไลฟ์คลิปใหม่แล้วเขาจะแจ้งเตือนเลยนะคะ แล้วก็ กดถูกใจกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าสนใจต้นไหนก็จดชื่อจดราคาไว้นะคะ แล้วก็ โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สาม หก สอง สี่ ห้า นะคะ แอดไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ นะคะ ค่าส่ง ถ้าแบบโอน ส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ส่งไปรษณีย์ค่ะ อี เอ็ม เอส ค่ะ แต่ถ้าไปทาง ส่งทางแฟลชนะคะ เหมาเหมาเจ็ดสิบบาทค่ะ ค่ะ เรามาดูต้นแรกเลยนะคะ อ่า ต้นนี้ไก่ทองประเสริฐค่ะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ มีสองต้นนะคะ เขาเป็นบอนป้ายนะคะ เขาก็มีเริ่มป้ายนิดๆแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้ง้าวกวนอู ต้นละห้าสิบบาทค่ะ ส่วนต้นนี้นางพิ้ว นี่ก็ห้าสิบบาทค่ะ ส่วนต้นนี้มิตรไมตรี ห้าสิบบาทค่ะ มิตรไมตรีนี่จะมี สี่ต้นนะคะ นี่ต้นที่สอง ต้นที่สาม ต้นที่สี่ ส่วนต้นนี้ก็สีเบญจรงค์ค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ สีเบญจรงค์นี่จะมีสองต้นนะคะ ต้นนี้ นางตะเคียนทองค่ะ เป็นบอนกาบนะคะ เขาสวยนะคะ ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ ส่วนต้นนี้ทะกลพระเกียรติ ทะกลพระเกียรตินี่เขาเขาจะมีจุดนะคะ ถ้าโตแล้ว ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ ต้นนี้พญานาคราช พญานาคราชก็บอนกาบนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ตะเคียนทองเขาจะมีสองต้นนะคะ นี่ต้นหนึ่ง แล้วก็ ชินบัญชร ชินบัญชรก็ห้าสิบบาทค่ะ มีหนึ่งสองสาม ชินบัญชรมีสามกระถางนะคะ อ่านี่ตะเคียนทองอีกต้นหนึ่งตะเคียนทองมีสามต้นนะคะ แม่ค้าสับสนละ ส่วนต้นนี้โพแก้วโพแก้วก็ห้าสิบบาทค่ะ มีรากแล้วนะคะ ต้นนี้เศรษฐีสุพรรณห้าสิบบาทค่ะ ภูมิสวยนะคะเศรษฐีสุพรรณ ส่วนต้นนี้ธิดาแม่กอง ธิดาแม่กองห้าสิบบาทค่ะ ส่วนต้นนี้เท้าลำไพแผงแดงค่ะมีสองกระถางนะคะห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้ บันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์ห้าสิบบาทค่ะ นี่ก็บันดาลทรัพย์ค่ะอันนี้เขาจะมีสองต้นนะคะแต่อีกต้นหนึ่งเขียวอยู่เลย ห้าสิบบาทค่ะ ส่วนต้นนี้นพเก้า นพเก้าเจ็ดสิบบาทค่ะ นี่ก็นพเก้าค่ะเจ็ดสิบบาท นพเก้าจะมี สี่กระถางนะคะ สี่กระถางแล้วนี่ก็ นางวิชุดา นางวิชุดาก็เจ็ดสิบบาทค่ะ ตัวนี้เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีเจ็ดสิบบาทค่ะ เพชรเจ็ดสีจะมีสองต้นนะคะนี่ต้นหนึ่งเจ็ดสิบบาทค่ะ ตัวนี้ชินบัญชรต้นนี้เป็นหน่อนะคะ ชินบัญชรเจ็ดสิบบาทค่ะ ชินบัญชรจะมี อ่ากระถางเจ็ดสิบบาทมีกระถางเดียวอันนี้เป็น โพแก้วโพแก้วเจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้ก็โพแก้วค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ ส่วนต้นนี้พระโมคคัลลานะบอนกาบนะคะ เขามีแข้งด้วยนะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้ก็ทะกลพระเกียรติค่ะ อีกที่ อ่ากระถางแรกห้าสิบบาทอะค่ะ อันนี้โตอีกหน่อยหนึ่งเจ็ดสิบบาทนะคะ เขามีจุดแล้วนะคะ ต้นนี้ก็กุมภกันค่ะ กุมภกันเจ็ดสิบบาทค่ะ กุมภกันนี่จะมีสองกระถางนะคะ นี่กระถางหนึ่ง ส่วนต้นนี้ลูกไม้ ลูกไม้แดงค่ะ กระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ อ่า อันนี้โพแก้ว โพแก้วมีนี่อีกต้นหนึ่ง เจ็ดสิบบาทค่ะ นางพิ้ว นางพิ้วก็เจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้หน่อนะคะ นางพิ้ว ต้นใหญ่แล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้เราก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ